ครับท่านผู้ชมครับผมจักริดคงคำเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการสถานีดับเพลิงสุทธิสารกองปฏิบัติการดับเพลิงสามสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับวันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของถังดับเพลิงแต่ละชนิดและวิธีการใช้ถังดับเพลิงอย่างถูกต้องนะครับเรามาดูถังแรกกันเลยครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาถังที่เราจะเห็นกันนั้นส่วนใหญ่นั้นก็จะมีอยู่ตามบ้านแต่ถังที่มีลักษณะที่อยู่ด้านหน้าของผมนั้นถังตัวนี้นะครับมีถังเป็นสีเงินหรือสแตนเลสที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันสนิมนะครับเขาเรียกว่าถังน้ำนะครับหรือถังโฟมคล้ายๆกันนะครับขณะที่เกิดเหตุไฟไหม้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่าเอาถังสแตนเลสนะครับไปฉีดกับกระแสไฟฟ้าโดยเด็ดขาดเขาเรียกว่าถังน้ำกับถังโฟมนะครับ ถังที่สองนั้นนะครับเป็นถังชนิดผงเคมีแห้งที่มีตามบ้านเรือนตามอาคารต่างๆที่ใช้กันนะครับเป็นถังผงเคมีแห้งหรือ dry chemical ที่อยู่ในหน้าของถังดับเพลิงกายภาพของถังนั้นจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ลักษณะของสายมีเข็มนะครับมาตรวัดแรงดันเข็มมาตรวัดแรงดันแล้วก็ตัวถังสีแดงนะครับอันนี้คือมองเห็นนะครับว่าถังตัวนี้เขาเรียกว่าถังผงเคมีแห้งกันนะครับถังที่สามนั้นเขาเรียกว่าถังชนิดของน้ำยาเหลวระเหยหรือน้ำยาสูตรน้ำเคมีนะครับหรืออีกตระกูลหนึ่งเขาเรียกว่าน้ำยาฮาโลตอนส่วนใหญ่จะใช้น้ำยาฮาโลตอนกันนะครับเพื่อไปทดแทนสารฮาลอนในสมัยก่อนที่เป็นถังสีเหลืองถังที่มีสภาพเป็นสีเขียวแล้วก็มีเข็มมาตรวัดแรงดันเหมือนกันนะครับที่อัดลมเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของตัวถังก็อันนี้คือถังน้ำยาที่เอาไว้ใช้เป็นสูตรน้ำก็ดีหรือเป็นสูตรของน้ำยาเหลวระเหยก็ดีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเรียกกันน้ำยาฮาโลตอนกันนะครับถังสุดท้ายดูให้ดีครับมี pressure gauge อยู่ทั้งหมดสามถังแต่ถังที่เห็นอยู่ด้านหน้าของผมนั้นเขาเรียกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือถังดับเพลิงชนิด ซี โอ ทู นั่นเองครับเป็นถังที่ไม่มี pressure gauge ครับอยู่ตรงหน้านี้ไม่มีเข็มนาฬิกาส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ลักษณะของการชั่งน้ำหนักนะครับเป็นการตวงน้ำหนักเพื่อที่จะให้รู้เกี่ยวกับกายภาพของมันว่ามันหมดหรือไม่หมดนะครับและถังประเภทนี้จะเหมาะสมมากนะครับที่จะอยู่ในงานของออฟฟิศหรือในอาคารปิดเป็นถังที่ถูกสร้างขึ้นมาและมีลักษณะจุดเด่นก็คือกระบอกของเขานั้นมีลักษณะที่ใหญ่มากนะครับถังชนิดนี้เขาเรียกว่า ซี โอ ทู หรือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองนะครับแต่ถังที่อยากให้ทุกคนนั้นได้จำกันนั่นก็คือเป็นถังชนิดผงเคมีแห้งที่ฉีดแล้วนะครับมักจะต้องเอาไปอัดใหม่หรือจะไป refill ใหม่นั่นเองก็คือถังผงเคมีแห้งนะครับจำให้ได้นะผงเคมีแห้งนั้นกลับไปที่บ้านนะครับมีวิธีการดูแลรักษาตัวของถังนั้นก็คือต้องมีการขยับผงเคมีตลอดเวลาผงเคมีแห้งนะครับ dry chemical ยกตูดถังขึ้นมานั้นนะครับนะถ้ายกตูดถังแล้วไหลเป็นนาฬิกาทรายแสดงว่าผงเคมีนั้นยังขยับตัวอยู่นั่นคือพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับสำหรับผงเคมีตัวนี้กลับไปที่บ้านนั้นกลับไปตรวจสอบนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมบ้านใครมีนะครับถังสี่ถังนั้นหมดที่เห็นอยู่ด้านหน้าของผมนั้นก็อยากจะฝากไว้ว่า นั่นก็คือวิธีการใช้นะครับวิธีการดูแลและต่อไปก็จะเป็นวิธีการดับไฟอย่างถูกวิธีด้วยวิธีการสี่ขั้นตอนครับขั้นตอนที่หนึ่งคือการดึงสองปลดสามกดสี่สายนะครับเดี๋ยวติดตามกันตอนต่อไปครับต่อไปนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องการใช้ถังดับเพลิงอย่างถูกต้องนะครับและวิธีในการดับไฟในขณะที่ไฟนั้นอยู่ข้างหลังผมนะครับถังดับเพลิงอย่างถูกต้องนั้นวิธีการใช้แบบไหนบ้างนะครับมีสี่ขั้นตอนจำให้ได้นะครับขั้นตอนที่หนึ่งคือการดึงขั้นตอนที่สองคือการปลดขั้นตอนที่สามคือการกดและขั้นตอนที่สุดท้ายคือการส่ายนะครับดูให้ดีนะครับกายภาพของถังนะครับเมื่อจับถังตั้งไว้อยู่กับพื้นดินแล้วหรือจับออกมาแขวนไว้แล้วนะครับจากจุดแขวนให้ทำการดึงสายทุกครั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นดูให้ดีนะครับทำการปลดสลักทิ้งนะครับพร้อมที่จะกด นะครับนั่นคือการกดนะครับเมื่อหันหลังเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของไฟนั้นนะครับจำให้ได้นะเมื่ออยู่ในพื้นที่ของไฟนั้นระยะของไฟนั้นอยู่ที่นะครับสามเมตรถ้าเป็นผงเคมีนะครับให้ฉีดพ่นเข้าไปนั้นนะครับทำการกดนะครับกดพ่นนะครับแค่นี้เองนะถ้าเกิดลักษณะของนะครับพื้นที่เราให้ฉีดที่เหนือลมนะครับเข้าไปใกล้ๆนะครับเพื่อให้สารเคมีนั้นเข้าไปปกคลุมแล้วเปลวไฟนั้นก็จะดับลงนะครับอันนี้คือหลักง่ายๆของการใช้ถังดับเพลิงอย่างถูกต้องนะครับจำง่ายๆนะดึงปลดกดสายคือวิธีการใช้ถังดับเพลิงอย่างถูกต้องนะครับขอบคุณมากครับ